พี่ปอนชอบมากเลยอ่ะ ไอ้กายก็ชอบนะ เจ๊อยู่น้ำป่ะพี่ น้ำไหม ลองลองชิมตัวนี้อร่อยมากเลยร้านอยู่แล้วล่ะ โคตรอร่อย แต่อันนี้ใส่เหล้าเพิ่มมาหน่อยนะ คือมันทำบ๊วยหวานอ่ะ อันนี้ใส่เหล้าเพิ่มไปนิดนึง ประมาณครึ่งขวด เพราะว่าร้านมันขายเหล้าด้วย แต่ร้านมันทำน้ำบ๊วยดี
あなたのことが好きขอได้ไหมเธอแค่ฉัน อยากให้เราชิดกันจริงก็ไม่เอา รักครั้งนี้ต้องทำยังไง คิดถึงความน่ารักจากเธอที่ฉันเฝ้ารอ ฉันที่ชอบเธอ ไม่เคยได้พูดไปสักทีก็รู้ว่าเธอ ชอบใครอีกคนใจเธอยังรักอยู่แต่ใจยังอยากจะชอบเธอจนยอมแพ้ไม่ได้จริง ที่ฉันมันเป็นไกลเธอมีคำพูดคำไหนมาบรรยาย เมื่อเธอจะเห็นว่าตัวฉันอยู่ตรงนี้เธอรู้ตัวบ้างหรือเปล่า ทั้งที่ชอบเธอมานานแต่ใจก็ไม่เคยบอกเธอ ที่ฉันเพิ่งมาเจอเธอบอกได้ไหมอยากจะรู้ว่าตัวฉันจะต้องรอถึงเมื่อไหร่ โอชิเตโยจะมีสักวันที่เป็นไปได้ไหมที่ตัวฉันจะสัญญาให้แค่เธอได้จริง เวลาที่ล่วงเลยผ่านไปช่างแสนรวดเร็วจนตั้งตัวไม่ทันใจมันก็เริ่มลอยวันเมื่อการที่เราได้นั้นฉันฉันไปร่วมยินดี เขาคนนั้นที่ฉันไม่รักเลยแต่คงไม่ได้เรื่องราวส่วนใจฉันที่แค่มาร่วมงานก็คงกลับยอมละใจเธอไป เมื่อเธอจะเห็นว่าตัวฉันอยู่ตรงนี้เธอรู้ตัวบ้างหรือเปล่า ทั้งที่ชอบเธอมานานแต่ใจก็ยังกลับยอมให้ครั้ง ทุกคนช่วยปรบมือพร้อมกันหน่อยได้ไหมคะ ความรู้สึกของฉันในตอนนี้มีเพียงความหวังดีที่ให้เธอ แค่ได้ชอบเพียงได้ไกลใจฉันนั้นต้องซ่อนมันเอาไว้แต่ตอนนี้มันก็ดีตอนนี้นะเมื่อถึงแม้ไม่ใช่ฉันจะไปยืนข้างๆเธอทุกเวลา เพราะฉันแพ้เธอไปไม่รู้อะไรมากเกินกว่านั้นขอให้ฉันได้ได้เธอเห็นเธอก็ดี
อ่า
ไม่ยอมไม่ไป เดินไปไหนไม่ไกลฉันจะเอาให้ฉันเดินเป็นทาง ขอเชื่อกันสักครั้งว่าเธอได้ไหม ถึงความจริงแล้วข้างในใต้รอยยิ้มมันมีบางอย่างซ่อนเร้นว่าที่จริงแอบหลงรักเธอแอบความทนไว้มานานรักซะแล้วต้องทำยังไงอยากได้ใจเธอมาเกินอยากจะท้องตัวเธอมาเป็นคนไว้ข้างกายเธอไว้ที่ตรงนี้ไม่ได้ ฉันคนนี้ไม่ต้องกลัวนะเธอ อยากขึ้นนะเตือนไว้ก่อนอยากจะรู้อาจจะซ่อนตัวเธอไว้อยู่หัวใจ มารักฉันแล้วกัน อยู่กันยืนความรักให้กับฉันแต่ฉันก็ ที่มองให้ใคร ร้องเลยไหมมันดีช่วยฉันให้พ้นจากความเดียวดาย ตั้งแต่วันที่ฉันได้พบเธออยู่มานับไว้ในใจทุกครั้งที่มองตากันโซโตคิสしてอยากจะจองตัวเธอมาประคองไว้ข้างกายเอาไว้ที่ตรงนี้มีแค่เราสอง จะไม่ปล่อยให้เธอไปไหนแน่นอนอยู่กับฉันคนนี้ไม่ต้องกลัวนะเธอแต่อยากจะคืนนะเตือนไว้ก่อนว่าจะรู้อาจจะไปลองตัวเธอเอาไว้อย่าเผลอใจ มารักฉันแล้วกัน นี้เธอตอนจบที่ฉันเป็นคนที่เขามองว่าใจร้ายให้รู้เพียงไรรู้สึกกันไม่เคยส่งไปถึงเธอวันที่เธอรู้ใจฉันจะขอเป็นใจ อยากจะจองตัวเธอมาประคองไว้ข้างกายเอาไว้ที่ตรงนี้มีแค่เราสองได้ยังไงก็จะไม่ปล่อยให้เธอไปไหนแน่นอนอยู่กับฉันคนนี้ไม่ต้องกลัวนะเธอแต่อยากจะคืนนะเตือนไว้ก่อนว่าจะรู้เอาใจตัวเธอเอาไว้อย่าเผลอใจ มารักฉันแล้วกัน มีดอกไม้ด้วย อ้าวอุ๊ย
ดอกไม้ของใครคะ
ตรงไหนใช่ดอกไม้คะเนี่ย
ให้ตัวเอง はい、せーの、一緒にいると温かいね。
สวัสดีค่ะพวกเรา Fuyubi สวัสดีค่ะ ปันชิเบบี้พิงค่ะ สวัสดีค่ะนาซุมิสิคาโรพีชค่ะ สวัสดีค่ะ เจมส์สีสกายบลูค่ะ สวัสดีค่ะคอลิสิบัตเตอร์มิวค่ะ
สวัสดีค่ะ เออสวัสดีค่ะกิตาเซรุน่าค่ะ สวัสดีค่ะยูเมสีแคนดี้เมลอนค่ะ よろしくお願いします。
よろしくお願いします。วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่
งาน Valentine's Sweet ค่ะ ที่ศูนย์การค้าเอสพลานาดนะคะพวกเราก็แต่งตัวธีมแบบว่าสาวหวานวาเลนไทน์มาด้วย
ใช่เพราะว่าเป็นแบบเดือนสีชมพูชมพู
ใช่
พวกเราก็เลยแบบเป็น ไปหมดเลย
ชมพูอันนี้คือแต่งตัวมาเดทกับทุกคน
ใช่
เฮ้ยรอรออยู่
มีใครอยากเดทกับพวกเราไหมคะ
ยิงยศครับ
เดทคู่กันเหรอ
เสื้อคู่
ไม่นะ
หิวน้ำป่ะพี่ชาย หิวน้ำไม่ชื่นใจ น้ำ
ก็เป็นครั้งแรกของปีเลยที่ได้กลับมาที่งาน
เสียใจว่ะ
เอ้ยที่ ที่เอสพลานาใช่
เอสพลานาดใช่ ก็ปิด รอบหนึ่งเนาะ
ขับมอเตอร์ไซค์
เดี๋ยวเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งเป็นไงบ้างคะทุกคน วาเลนไทน์นี้ไปที่ไหนกันมาบ้าง
อุ้ยไหนมีใครมีมีแบบว่ามีนัดมีอะไรบ้างไหมคะ
มีใครไปเดทมา
นอนอยู่บ้าน
ไม่มี
พวกเราก็เช่นกันค่ะ
หรอ
ถ้าเราได้แต่กุมมือกันเอง
อุ๊ย
แต่โปรด
แอบแอบชิปได้ไหมคะ
แทนในวันที่มีลมหนาว
แสดงว่าวันนี้ไม่มีนี้ด้วย
เออวันนี้ไม่เล่นนะสิ
ไม่มี
จบ
เออ ก็วันนี้ก็เรียกว่าอะไรเป็นอีกวันหนึ่งที่แบบว่าแทนวันแห่งความรักนะคะเพราะวันแห่งความรักมันเป็นวันพุธใช่ไหมเราก็ไม่ได้เจอกันแล้วก็มาเจอกันวันนี้แทน เราก็มีเพลงพิเศษเพลงรักเพลงหนึ่ง
เพลงรักได้
หวาน
หวาน
ร้อย
หวานร้อย หวานร้อยเลย
หวานร้อยเลย
ทุกคนพร้อมที่จะไปหวานร้อยแบบพวกเราหรือยังคะ
ดูไม่สดชื่นเลย
ไม่ จังเลย
ยังไม่เติมน้ำตาลกันเลยทุกคนพร้อมไปสนุกกับเพลงของพวกเราหรือยังคะ แบบนี้สิ
พี่ก้องชอบมาก
ถ้าอย่างนั้น เราไปสนุกกันได้เลยค่ะ เย้
พี่ก้องชอบสีม่วงมาก ไม่ชอบสีม่วงเหมือนกัน
僕の心が壊れてる君の瞳の中へと。
ไปตามพี่น็อตตัวนี้เนี่ย
君はオンリーワン、僕を惑わせるの。からかうのやめて、いい加減にして。宗教少女、君は全てだから呆れるくらいに君のことが好き。生き合いになりたい。君は誰見てるの。掴みがない君のことでドキドキする。ドキキュンファンタジー、君のことが好き。独占したいほどに恥ずかしく言えないの。
で逃げてるみたい。君の手を掴んで離したくないからドキキュンファンタジー。ドキめきさせた君を振り回すの。君さんはやめて素直になってよ。恋の エービーシー 極めつつもりなの。そんなのやめてよ。その未来にして愛してる大好きすぐに言えないから守ろうとしたいのばかり。そんなの嫌。ドキキュンファンタジー。君のことが好き。東京制したいほどに恥ずかしく言えないの。まるで逃げてるみたい。君の手を掴んで離したくないからドキキュンファンタジー。ドキドキよりも安心させてほしい。ふふだけさダメなの。ダメダメなの君の態度はっきりして。誰にでも優しいのは嫌よ。ドキキュンファンタジー君の
ไม่เคย
で素直に愛してよね。気持ちや駆け引きじゃきっと答え出せない。ドキキュンファンタジー。君のことが好き。東京制したいほどに恥ずかしく言えないの。まるで逃げてるみたい。君の手を掴んで離したくないからドキキュンファンタジー。
พอใจยังพี่บอส มันจะขาดเพลงนี้ได้ไง ไอ้กายชอบเปล่า ชอบ
ได้ยินเสียงอะไรอยู่ไม่ไกลไม่ไกลฉันจะมองคุณเธอนั้นเป็นจังหวะ ภาพที่ได้เห็น จะเป็นไม่ฉันสักเมื่อก็ตามสักไฟคนที่ใจต้องเจอคนกดดันมากมายแค่ได้ยินเสียงเชียร์จากเธอที่เชื่อใจกัน มาเติมเต็มความฝันและคอยเป็นพลังให้ฉันได้ก้าวไป คนที่เคยจะเป็นคนที่ ฉันพร้อมที่จะพุ่งทะยานพุ่งขึ้นไป เป็นอย่างดอกไม้ไฟคอยส่องสว่างส่องฟ้าบนฟ้าฟ้าอย่ายิบตาคอยติดตามจังหวะที่ต้องดังในใจหากไม่รู้ลงไป สุขให้เธอเสมอ แต่ว่าเขาในทำการค่ำคืนที่มืดมิดเพียงเข้ามาใกล้สักนิดพวกเรามาเต้นไปพร้อมกันเอามาเราและลงบรรเลงให้เห็นความฝันกันเชิญนะเซโอโดริมาโช สิ่งที่ใจต้องการแค่รอยยิ้มของเธอแต่คนนั้นที่มันมาจากความท้องฟ้าและความสดใส แต่เรานั้นที่ตัวฉันเคยได้เจอในเวลาที่เราอยู่ที่ไหนก็ตามจะจดจำถ้อยคำที่เคยสัญญาว่านั้น จะคงเป็นพลังให้กันไม่ว่าคืนและวันจะผลัดเปลี่ยนอยากให้คืนนี้ไม่ใช่มาด้วยกันยืนลำดับที่ฉันออกไปจากหัวใจแค่วันนี้มีเธออยู่ด้วยกันก็ไม่กลัว เป็นดังดอกไม้ไฟทางแสงสว่างทางทางบนฟ้าฟ้าอย่ายิบตาคอยติดตามจังหวะที่ต้องดังในใจหากไม่รู้ลงไป ให้ ความสุขให้เธอเสมอ แต่ว่าเขาในท่ามกลางค่ำคืนที่มืดมิดเพียงเข้ามาใกล้สักนิดพวกเรามาเต้นไปพร้อมกันเอามาเราไม่หวั่นบรรเลงให้เห็นความฝันกันเถอะนะเซโอโดริมาโช เราไม่เคยจะเห็นดวงดาวหลากสีลอยข้ามท้องฟ้าหากมีใครสักคนต้องจากไปบนท้องฟ้าคงไม่มีวันงดงามได้อย่างนั้น คงมีเพียงพวกเราที่อยู่ท่ามกลางดวงดาวเป็นหมื่นล้านมาเต้นรักกันจนข้ามผ่านค่ำคืนนี้ที่จะยาวไกลอย่างไม่มีสิ้นสุด แต่เราไม่ไฟก็จะสว่างเป็นภาพบนฟ้าฟ้าอย่ายิบตาคอยติดตามสิ่งว่าที่กำลังในใจหากแม้ว่าคนลงไปจะปล่อยไปเพื่อมอบความสุขให้เธอเสมอ เป็นไปแต่ว่าเราในท่ามกลางค่ำคืนที่มืดมิดเพียงเข้ามาใกล้สักนิดพวกเรามาเต้นไปพร้อมกันเอามาเรามาร่วมบรรเลงให้เห็นค ฝันเขาเท่านั้นคือสิ่งสำคัญที่ฉันต้องการต่อจากนี้อยู่เคียงข้างกันเรื่อยไปไม่มีเปลี่ยนผันพร้อมใช่ไหม Say oh no อย่ามาชอบมาที่นี่ก็หาที่มาด้วยนะ
พี่ก้องชอบกีตาร์มากเนี่ยคนเนี้ยคนนี้ชอบมาก
ได้แล้ว เวลาแห่งความสนุก ก็หมดลง หมดเวลาสนุกแล้วสิ
ขอบคุณมากครับวันนี้ผมมีความสุขมาก
วันนี้ผมเองก็มีความสุขมากๆเลยครับ
อย่าพูดอย่างนั้น
ได้ใช้วาเลนไทน์ร่วมกันหลายๆคนเลย
หลายๆคนแปลก
อ่าแล้วก็มีกิจกรรมพิเศษด้วยวันนี้สำหรับวาเลนไทน์โดยเฉพาะ
สำหรับอีเวนต์นี้โดยเฉพาะเลยนะคะพวกเราก็มีอะไรคะ
มี
คุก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 กี้คุกกี้คุกกี้ไม่ไม่ใช่คุกกี้ธรรมดานะเป็นคุกกี้ red velvet ด้วยนะคะ
ใครอยากได้นะคะมาหาพวกเราที่บุที่บุบังได้นะคะ ตอนเวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งค่ะ มันมีกิจกรรมสนุกได้แชร์กี่กันด้วย
ไปแล้ว ขอบคุณ
ขอบคุณ
ก็ก่อนอื่นนะคะพวกเราก็ขอบคุณทุกๆคนที่มาเชียร์พวกเราในวันนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณงานที่เชิญพวกเรามาสนุกในวันนี้ด้วยนะคะ ก่อนจากไปก็ขอถ่ายรูปที่ระลึกก่อนว่าวันนี้ ปีนี้เราก็ได้มาร่วมใช้วันวาเลนไทน์ด้วยกันนะคะ
พี่ก้องมาถ่ายรูปเร็ว
หัวใจ อ้าว หน้าหัวใจ
ไม่มานานแล้วนะ อุ้ย
เฮ้ยไปไหนถ่ายรูปก่อนเร็ว
หัวใจนะหัวใจ
หัวใจนะคะหนึ่งสองสาม ขอวิดีโอด้วยนะคะ พูดว่าอะไรดี fuyubi หนึ่งสองสาม fuyubi
พี่ก้องชอบกีตาร์มาก ว้าย
ขออีกกล้อง
ไม่เกี่ยวนะพี่ก้อง
ขอขอกล้อง staff คนสวยด้วย
บริการ
ขอบคุณค่ะ